สวัสดีครับ วันนี้ฮะแอดมินทีนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับศึก The Match นะครับ of Legend นะครับผมระหว่างปาเกียวและก็บัวขาวนะครับที่ไอคอนสยามนะฮะซึ่งเป็นศึกการแข่งขันมวยสากลนะครับผมในกติกาพิเศษครับชกทั้งหมดเนี่ยหกยกนะครับผมยกละ สาม นาที แต่ว่าพัก สอง นาทีนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นไฟท์ที่โอ้โหเรียกว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับกับการที่นำเอายอดมวยนะครับผมสากลของโลกนะฮะแชมป์โลกแปดรุ่นนะครับอย่างแมนนี่ปาเกียวปะทะกับทางซูเปอร์สตาร์มวยไทยนะครับผมบัวขาวบัญชาเมฆครับอ่าเดี๋ยวดูกันนะครับผมว่าศึกครั้งนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นที่ไหนยังไงนะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้บอกนะฮะในเรื่องของสถานที่แต่ว่าในเรื่องของค่าตัวนะครับผมการจัดงานทั้งหมดนะฮะก็คือประมาณ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์นะครับ เอ่อตีเป็นเงินไทยเนี่ยตอนนี้ประมาณ แปดร้อยหกสิบ ล้านบาทครับโอ้โหต้องบอกว่านี่คือปรากฏการณ์จริงๆนะครับผมที่ทางคุณวินิตนะฮะได้ทำการจัดแมตช์แบบนี้ขึ้นมานะครับก็หวังว่านะครับผมเนี่ยทางคุณวินิตครับเดี๋ยว เลื่อนไปให้ดูนะครับผมเนี่ยผู้จัดนะครับผมแล้วก็ทางของคุณบัวขาวนะครับผมที่ ตอนนี้เนี่ยก็มารอให้สัมภาษณ์อยู่นะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย มันเป็นความตื่นเต้นมากนะครับผมสำหรับนักมวยไทยของเรานะครับที่จะได้ขึ้นไปต่อยแบบนี้แล้วผมคิดว่าไฟต์นี้เนี่ยโอ้ครูบัวขาวนี่ผมว่าค่าตัวเนี่ยก็คือเกิน ยี่สิบ ล้านอัพแน่นอนนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ทำลายสถิติของครูบัวขาวได้เลยนะครับยังไงเดี๋ยวติดตามทาง MUAY THAI HERO ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับผมเพื่อที่จะติดตามข่าวสารก่อนใครนะครับว่างานแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจะจัดขึ้นวันไหนเมื่อไหร่นะครับผมเอ่อช่วงที่ทางคุณวินิตบอกเนี่ยก็คือประมาณเอ่อ quarter แรกนะครับผมของปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็คือประมาณช่วงที่เดือนหนึ่งถึงเดือนสามนั่นเองนะครับผมยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันครับแอดมินทีจะรีบอัปเดตข่าวสารให้เร็วที่สุดครับไว้เดี๋ยวเจอกันนะครับ
เอามา ว่าไงครับชาวโลกเราก็ได้
เจอในฝันเราตัวเป็นๆแล้วเมื่อกี้เป็นไงพี่บัววันนี้ครับปาเกียวครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วเราก็คือว่าปาเกียวเขา เราเป็นผู้หนึ่งนะเป็นนักกีฬาเหมือนกันแต่ว่าเราก็เป็นสายบูสไตล์การชกของเขาอยู่แล้วนะครับก็เวลาเขาขึ้นชกเนี่ยเราต้องติดตามแล้วก็รู้ว่าเป็น เป็นต้นแบบให้เราในการออกหมัดในการชกอยู่แล้วบางครั้งเราก็เลียนแบบจากเขาไปซ้อมไปฝึกซ้อมอยู่แล้วนะครับแต่บัดนี้สิ่งที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันอย่างที่ผมพูดไปแล้วมันมันเกินความความฝันและความคิดที่ผมพูดออกไปเนี่ยคือ อยากชกกับปาเกียวพี่แต่สิ่งที่ผมพูดอ่ะผมคิดว่ามันไม่เป็นจริงหรอก ใช่ไหมมันไปเกิดเป็นจริงหรอกผมก็เลยพูดออกไปแต่สุดท้ายสิ่งที่ผมพูดอ่ะไปพูดคนที่ ที่เขาเอาจริงไง นะครับ <laughs> พี่ผมคิดวินี่นะครับก็มันเกิดขึ้นด้วยความที่แบบ เกินความความคาดหมายแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นผมก็เริ่มปรับความคิดปรับภูมิทัศน์ว่าเฮ้ย ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเราจะทำยังไงบนเวที นะครับแล้วก็จะวางแผนการชกแบบไหนยังไงเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจริงจังมันมีผลแพ้ชนะแล้วก็มันเกิด ปรากฏการณ์ในแต่ละยกอยู่แล้วไม่รู้ว่าเราสิ่งที่เราชกมวยมาเกือบสามร้อยไฟต์นะ ความความนอกจริงจังที่ผมได้ลงไปชักเนี่ย ไม่มี นะครับแต่ครั้งนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับผมด้วยแต่ผมก็ ฟรีกายอยู่แล้วนะครับว่าอยากจะอยากอยากจะลองจุดนั้นดูว่าความที่ ชักลงไปนอนที่เขาโดนต่อยมันเป็นยังไงนะครับแต่ ด้วยการตรงข้าม ผมก็มีอาวุธลับเหมือนกันนะครับสิ่งที่ทุกคนไม่รู้อาจจะถนัดด้วยมวยไทยถนัดกว่ามวยไทยด้วยซ้ำอาจจะเป็นไปได้นะครับแต่เราต้องไปซ้อมยังไงให้มัน มันฟรีแลนซ์ให้มันฟรีให้มันถนัดกว่าขึ้นขึ้นขึ้นให้ให้ให้มันขึ้นมากกว่านี้ครับแค่นั้นเอง
บัวขาววางแผนยังไงครับ กับมวยสากลที่จะชกกับปาเกียว
การวางแผนมันต้องมีแผนครับมันต้องมีแผนแล้วก็ทีมพอได้รู้ข่าวจาก ผู้จัดเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องเตรียมแผนนะตอนนั้นมาแล้วนะว่าต้องดูเทปต้องเอาประสบการณ์ของเราที่ที่เรามีนะมาวางแผนนะพี่ ความจะชกแบบไหนยังไงด้วยความ เราหนุ่มกว่ารอกว่าด้วยนะครับจะชกแบบไหนให้เขาอยู่หมัดเราได้และเพราะว่ามันมีมีมี มีรางวัลผู้ชนะ นี่เห็นไหมมีรางวัลผู้ชนะแล้วก็รางวัลผู้ชนะนั้นผมก็อยากจะสร้างประโยชน์ แต่ประโยชน์นั้นผมต้องชนะให้ได้
ผมอยากเห็นปาเกียวลงไปชักภายใต้หมัดของ
แน่นอนคุณต้องได้เห็นแน่นอนครับ บอกเลยครับผมผมจะพยายามอยาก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 จะทำตรงนั้นให้เกิดขึ้นให้ได้ครับ แต่ว่าพอเกิดขึ้นแล้วมันจะตอบคำถามยังไงต่อ กับคนที่แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น บัวขาวระดับนี้เหรอ ทุกคนอาจจะเคยอาจจะเห็นต่อไปก็ได้
ชกมวยไทย
ก็ไม่แน่ครับชิงแชมป์โลกมัน ไม่อยากพูดไว้ข้างหน้าว่าอยากจะไปต่อหรือยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นมากกว่าครับ
ชกมวยไทยมาตลอดชีวิตเปลี่ยนมาเป็นมวยสากลนี่คิดว่าการชกวันนั้นเนี่ยจะมีพลาดไหมหลุดมีเข่ามีอะไรอย่างนี้จังหวะ
ครับ จริงๆแล้วก็กลัวอยู่เหมือนกันพี่แต่ก็ห้ามไม่ได้ครับเพราะว่าทุกมันจะเกิดอะไรขึ้นณณช่วงที่มันมีอารมณ์นะณตรงนั้นใช่ไหมช่วงที่มันเหงื่อมันซัดกันน้ำมันกระจายใส่กัน ไฟสาดในเสนาบนเวทีแล้วความบ้าเกิดขึ้นก็คิดว่า มันก็อยู่ที่สถานการณ์นะว่ามันจะหลุดไปตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ
ถ้าถ้าบัวขาวหลุดปาเกียวอาจจะหลุดเข่ามาได้
ก็อาจจะโดนสวนการเตะมาอันนี้ก็ไม่แน่ <laughs> เพราะว่าเขาก็ถนัดเตะอยู่เหมือนกันที่อะไรเงี้ยครับเขาเขาเคยซ้อมกีฬามวยไทยอะไรมาก่อนอยู่แล้ว
เทควันโด
ครับเขาเคยเป็นนักเทควันโดมาก่อนเทควันโดมาก่อนครับ ครับก็เป็นสิ่งที่ปรากฏการณ์ที่ผมเคยเคยคิดครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นได้จริงๆเนี่ย มันจะเกิดปรากฏการณ์กับคนดูกับแฟนคลับกับ คนที่ไม่ใช่เป็นนักมวยสายกีฬามันจะเกิดขึ้นแบบไหนหรือสายบันเทิงสายอะไรผมว่าคิดมัน มันต้อง ตื่นเต้นอย่างแน่นอนแต่วันนี้ยังไม่ยังยังเพิ่งก้าวแรกนะครับแค่จุดพลุขึ้นมาทุกคนตอนนี้ โทรศัพท์ผมโอ้โห ตอบคำถาม ทุกคนแบบ แทบทุกวันครับ คิดว่า มันแน่นอนครับ เพราะว่าจริงแน่นอน ครับผม
ฝากถึงปาเกียวหน่อยครับ
ฝากถึงปาเกียวครับ อ่าก็คิดว่า เตรียมตัวยอมรับ ความเจ็บปวดเกิดขึ้น
โอเค
อย่างแน่นอน
โอเค ครับ
ยังไม่ยืนยันนะครับว่าจะชกกันที่ไหนวันเวลาไหนนะครับแต่ว่า
และก็ความพร้อมที่สุดวันนี้ที่เห็นก็จะเป็นเรื่องของการยืนยันการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ แล้วก็ยืนยันว่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ วันเวลาสถานที่จะเกิดขึ้นภายใน คิว หนึ่ง quarter ที่หนึ่งภายในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็สถานที่อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า แบบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นมีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกทุกซีกทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของสถานที่มันจะเกี่ยวข้องกับ time zone ที่ที่สำคัญที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ แล้วก็สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลาของนักชกทั้งสองคนเนี่ยนะครับบัวขาวไม่เคยต่อย มวยสากลมาก่อนปาเกียวกลับมารื้อฟื้นร่างกาย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าความเตรียมความพร้อมทั้งสองฝั่งทั้งสองส่วนตกลงร่วมกันในกติกาที่ให้สมบูรณ์ที่สุด ปลอดภัยที่สุด แล้วก็สมศักดิ์ศรีที่สุดก็เลยต้องมีเวลาในการเตรียมตัว แล้วก็ฝึกซ้อมตั้งแต่วันนี้อีกประมาณแปดเดือนข้างหน้าครับ
มูลค่าพอบอกนะพี่วินิตเมื่อกี้เห็นเกินเกิน
ครับ มูลค่าโปรเจกต์นี้ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้า ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ครับ นะครับ
ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ประมาณครับนอก
ส่วนแบ่งยังไงก็ก็แล้วแต่
ถูกต้องครับ
ครับเดี๋ยวรอพี่น้องสื่อเผื่อท่านอาจจะถามบ้าง
พี่นี่ครับแสดงว่า มีโอกาสที่แมตช์นี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในเมืองไทยก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับ
มีความเป็นไปได้ทั้งนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นในเมืองไทยก็ได้นะครับ แล้วก็จะเกิดในในบริเวณไหนก็ได้อยู่ที่เรื่อง time zone และความเหมาะสมด้วย
มองมองประเทศไหนไว้เป็นพิเศษไหมครับที่จะจัดการชกครับ
นะครับ ผมมองอยู่หลายประเทศนะครับใน Middle East นะครับแล้วก็ในเอเชียเองด้วยนะครับแล้วก็ในประเทศไทยด้วยครับ แต่ว่ายังไงก็ตาม แบบนี้ แฟนมวยชาวไทยจะได้มีโอกาสชมอย่างแน่นอนครับ
ปาเกียว
กรรมการอะไรพวกนี้ครับ
โอเค เรื่องน้ำหนักก็ เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับ กรรมการก็ จะมาจากทาง ดับเบิลยู บี ซี นะครับ สภามวยโลก ซึ่งทาง ประธานสภามวยโลกเนี่ยนะครับ ก็ได้ ให้ความสำคัญกับเกมนี้มากนะครับ ถึงได้สร้าง Legend Belt นะครับ เป็น Green Gold สำหรับ belt ที่มีความภาคภูมิใจสำหรับ Legend ของของตำนานในนักมวย ที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเข็มขัดหนึ่งเดียวสำหรับ แมตช์ในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นผู้ชนะจะมีความหมายมากนะครับ และนอกจากนั้นก็จะมีเงินรางวัลที่เราก็ได้หารือกันแน่นอนนะครับ ว่าจะมีเงินรางวัลซึ่งจะทำให้มีแรงจูงใจแล้วก็ไปทำในกิจกรรมการกุศล กับปาเกียวเอง หรือว่ากับบัวขาวเองด้วยนะครับคุณสุริครับ
ใช่ครับ
กระซิบนิดนึงนะครับ เห็นทาง เอส เอฟ มาร่วมตรงนี้แน่นอนครับ ในภาคบันเทิง ในภาคการรับรู้ข่าวสารอื่นๆ ในความบันเทิงตรงนี้จะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแม้กระทั่งใน
โรงภาพยนตร์ของเอสเอฟครับครับ
โรงภาพยนตร์ด้วย คำถามครับ
คุณนะครับ นะพี่น้องสื่อก็ถามกันไปหมดแล้วนะครับนะฮะ
ครับผม
ก็สรุปอีกทีนะครับ มูลค่าไฟต์ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ สถานที่วันเวลา time zone ดูความเหมาะสมอีกที แต่ว่าเป็นไตรมาสแรก สองพันยี่สิบสี่ แน่นอน
ถูกต้องครับ
เป็นไปได้นะครับที่ไทยหรือที่อเมริกาหรืออาจจะเป็นเอเชียที่อื่นเป็นไปได้หมดครับเอาละครับอ่ะ
ถูกครับ
ส่วนเราก็ไลฟ์นะครับเผื่อพี่น้องสื่อจะถามต่อนะฮะ
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับทุกคนครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
สุดท้ายสุดท้ายจริงๆนะครับวันนี้
ครับผม
นะครับเห็นตัวเป็นๆไปแล้วนะครับครับพี่นิดถามนิดนึงแล้วปาเกียวเขาจะไปทำอะไรต่อหลังจากนี้
ครับ เอ่อเดี๋ยวปาเกียวก็จะไปลงเรือที่หน้าไอคอนสยามนะครับ แล้วก็ไปให้เอ่อทำสัมภาษณ์พิเศษแล้วก็ทัวร์ในในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะกลับมานะครับบัวขาวก็จะไปถ่ายรายการเพิ่มเติมด้วย เพื่อจะทำการประชาสัมพันธ์ต่อไปนะครับหลังจากนั้นก็จะมีเวลาอยู่เมืองไทยอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้นะครับเขาก็จะใช้ เวลาให้คุ้มค่าที่สุด แล้วก็บอกว่าเขารักเมืองไทยชอบเมืองไทย มีความทรงจำที่ดีเคยมาขับตุ๊กๆอยู่ที่ประตูน้ำด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เขา มีความประทับใจ แล้วก็ไทยกับฟิลิปปินส์เส้นศูนย์สูตรเดียวกันเพราะความใกล้ชิดซึ่งกันและกันเหมือนกัน แต่ว่าเกมนี้ ไม่มีพี่มีน้องครับ <laughs> มีแต่ความดุเดือดเร้าใจบนเวทีครับ
เกิดมันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายในน็อกเนี่ยมันจะมีอัดฉีดพิเศษไหมหรือเราตั้ง challenge ไหมไหมครับว่าเกิดต้องมีน็อกไหม
มีน็อกพิเศษเมื่อสักครู่ประกาศไปบนเวทีแล้วนะครับ ว่าเงินรางวัลที่เตรียมไว้
มี prize money อยู่แล้วใช่ฮะ
มีประมาณ นะนะผมว่าไม่น้อยกว่า สิบ ล้านบาทถ้ามีการน็อกกันเกิดขึ้นสำหรับบัวขาวครับ
โอเคครับขอบคุณครับครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
พี่นี่ครับแล้วมี deadline วันเวลาสถานที่ที่ต้อง
ก็คิดว่าภายในเดือนสองเดือนนี้รู้
หนึ่งสองเดือนนี้รู้แน่นอนครับ
ครับก็จะประกาศอีกครั้งครับ
สิบล้านนี่คือน็อกน็อกเร็วใช่ไหมฮะแล้วเงินรางวัลรวมจากผู้ที่ชนะแมตช์เนี้ยครับ